สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cv.me ค่ะวันนี้เป็นวันพุธที่ 29 มีนาคมนะคะมาฟังคำพยากรณ์กันค่ะว่าคนที่เกิดวันพุธวันพุธกลางคืนแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยวันนี้ค่ะบอกได้เลยนะว่าอะไรที่คุณเคยติดต่อไว้นะคะมันจะได้รับข่าวนะคะจะมีความก้าวหน้าแล้วก็ยังเหมาะที่จะสะสางปัญหาเก่าๆที่มันค้างคากันมานานด้วยรวมถึงนะคนที่เกิดทั้ง3วันนี้จะมีโชคจากการเสี่ยงค่ะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุของร้อนไปบ้างนะคะจะน้ำร้อนลวกก็ดีนะคะหรือไปอยู่ใกล้ๆของร้อนก็ดีนะคะมันจะมีการเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ สำหรับดวงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันอังคารแล้วก็วันจันทร์ค่ะถ้าจะพูดถึงเรื่องงานนะบอกได้เลยค่ะว่าเป็นวันที่คุณมีความก้าวหน้านะแล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่เดินเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์จะขายที่ดินขายบ้านก็ดีนะคะจะซื้อจะขายก็ดีเนี่ยเรียกว่าวันนี้เหมาะมากๆเลยทีเดียว ระมัดระวังค่ะในเรื่องของความซุ่มซ่ามความประมาทของคุณเนี่ยมันจะทำให้ข้าวของตกหล่นเสียหายได้นะคะเดี๋ยวจะเสียเงินแบบไม่ควรเสียซะ สำหรับสีมงคลวันนี้ใช้สีเขียวสีแดงเหลืองอ่อนแล้วก็สีดำค่ะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จะประจำในรอบสัปดาห์นี้นะคะหากใครต้องการเงินทองหากใครต้องการโชคลาภนะคะให้ไปขอพรกับหลวงพ่อบ้านแหลมกับองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยมีอุปสรรคปัญหาอยู่นะคะไปบอกกล่าวไปขอพรกับองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะแล้วก็รัชกาลที่5เครื่องประดับเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้นะคะอาจารย์รักษ์ก็แนะนำมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยเนาะให้หาเพชรหรือหยกนะคะสวมใส่ติดตัวไว้ค่ะเพราะว่าจะนำความเป็นมงคลมาให้กับทุกๆท่าน คนที่เกิดในวันนี้นะคะหรือเกิดในช่วงของเดือนมีนานะคะเวลาจะทำบุญวันเกิดเนี่ยอย่าลืมนะคะบริจาคค่าน้ำค่าไฟด้วยนะคะหรือหากที่วัดเนี่ยมีการซื้อดินนะคะหรือทรายเนี่ยนะคะที่จะถมวัดถมที่วัดเนี่ยอย่าลืมนะทำบุญตรงนั้นเลยค่ะเพราะว่าอานิสงส์ตรงเนี้ยนะคะจะทำให้คุณเนี่ยมีในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะอะไรที่เป็นอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆหมดไปนะคะอะไรที่ขาดอะไรที่ไขว่คว้าไม่ได้เนี่ยมันก็จะกลับเข้ามาเป็นของเรา อาหารค่ะจะใส่บาตรก็ดีทำบุญเลี้ยงพระก็ดีนะคะจะต้องมีส่วนผสมของกล้วยนะจะเป็นเค้กกล้วยหอมก็ได้ค่ะขนมกล้วยเชื่อมนะคะกล้วยบดชีนะคะอันนี้ได้หมดเลยนะจะหยิบจับอะไรค่ะมันจะคล่องไม้คล่องมือนะคะแล้วก็เวลาเราจะทำอะไรมันก็จะได้มาอย่างง่ายๆมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่ 29 มีนาค่ะในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 2 เลข 1 เลข 4 เลข 3 เลข 8 เน้นไปที่เลข 2 กับเลข 1 ชุดจับคู่ 20 25 26 27 29 01 51 61 71 91 แล้วในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 7 เลข 8 เลข 6 เลข 9 เน้นไปที่เลข 4 กับเลข 7 ชุดจับคู่ 40 41 42 43 45 07 17 27 37 57ส่วนในรอบ 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 1 เลข 9 เลข 2 เลข 4 เลข 7 เน้นไปที่เลข 1 กับเลข 9 ชุดจับคู่ 10 13 15 16 18 09 39 59 69 89 ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันพุธที่ 29 มีนาคมเลยนะคะ ทุกท่านอาจารย์รักษ์บอกบ่อยๆนะ แล้วก็บอกอย่างสม่ำเสมอด้วยว่าการทำบุญการให้ทานเนี่ยนะคะอานิสงส์จะทำให้เรามีเงินใช้มีโชคลาภเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมในเรื่องของการทำบุญสุนทานด้วย พรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะคะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cv.me วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ